โรงเรียนคือโรงงานผลิตลูกจ้าง สังเกตดูไหมครับว่า หลายคนนะที่จบจากโรงเรียนแล้วไปทำงานส่วนมากจะเป็นลูกจ้างทั้งนั้นนะ ให้ดูดีๆนะครับ คือมันเหมือนระบบเหมือน mindset ที่โดนปลูกฝังมาตลอดนะนี่คือระบบการศึกษา ทุกประเทศเลยครับเป็นแบบนี้ มันโดนออกแบบมานะ ดูดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตารางเรียนนะครับแปดโมงถึงสี่โมงเย็น ก็คือต้องเรียนแต่ละวิชาที่โดนกำหนดมา ต้องอยู่ในกรอบนะ ไม่สามารถที่จะคิดนอกกรอบได้ เหมือนโดนบังคับมาเลยนะครับ เหมือนทำงานประจำเช่นเดียวกัน เราก็ต้อง clock in clock out แบบนี้แหละ ต้องเข้างานต้องตอกบัตรนะครับ แล้วเรื่องของการสอบเช่นเดียวกัน ต้องมี เค พี ไอ นะครับ วัดผลประเมินผล ว่าผลงานเป็นยังไงทำอะไรบ้างที่ผ่านมา